สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็ตามต้นคลิปเลยนะคะ Date Night กับ my husband นะคะ Date Night with my husband นะคะ วันนี้ก็จะเป็นอ่าหนึ่งคืนที่เราจะไปเดทสองต่อสองนะคะ ตอนนี้นายทหารก็ลงไปเตรียมรถอยู่ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเดทด้วยกันจะไม่เดทสองต่อสองแล้วนะ เพราะเราจะมีผู้ติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่านายทหารจะพาไปทานมื้อเย็นที่ไหนอ่าสั่งเมนูอะไร แล้วเดี๋ยวนั่นแหละ ตามไปกินเป็นเพื่อนกันนะคะ แต่จะได้ไม่เหงา แล้วเดทของเราก็จะไม่ใช่เดทสองต่อสองอีกต่อไปนะคะ โอเค ไปค่ะนายทหารรออยู่ที่รถแล้ว สวัสดีค่ะ อ๋อ สุดหล่อของเรา Thank you คันนี้ มืดหน่อยนะคะทุกคน
ยินดีครับ
Thank you ค่ะ
ยินดีครับ
ตอนนี้ก็มาถึงร้านอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ What we call this? Off the
Off the hook.
Off the hook. The hook
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ Off the hook นะคะ The hook บรรยากาศร้านน่ารักมาก ๆ เลย อันนี้ก่อนจะพาเข้าไปข้างในนะคะ Dream Kiss อ่า Christmas นะคะ น่ารักมากเลย โอเค เดี๋ยวพาข้างอ่า เข้าไปข้างในกันค่ะบ้านช่องต่างๆ เขาก็จัดเป็น Dream Christmas อ่า Christmas แล้วนะคะ Thank you honey นี่ ความน่ารัก
Thank you, sir.
น่ารักมากเลยนะคะ โอเค
Return the favor.
You're very kind, thank you.
Thank you. เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเนาะ ไปดูบรรยากาศร้านกัน
We better get home there.
โอเค น่ารักมาก ๆ อ๋อ เช็คอินตรงนี้นะคะ
Good evening, how are you? Very well, thank you. My name is
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคล้าย ๆ เป็นแบบเป็นบาร์อะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า เกี่ยวกับอาหาร พวกซีฟูดอะไรอย่างเงี้ย จะขึ้นชื่อมากเลยนะคะ นายทหารก็เลย อ่า พามาที่นี่นะคะ
How are you? Very well, thank you. How are you doing?
ขอบคุณค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็ทำการจองโต๊ะ Thank you very much. <laughs> สุภาพบุรุษของเราขอบคุณค่ะ บรรยากาศร้านน่ารักมากๆเลยนะคะ Thank you very much. อาจจะมืดหน่อยนะคะทุกคนอย่างที่บอก
Thank you.
อ่าค็อกเทลแก้วนี้ is cocktail right จะมีรสชาติแบบคล้ายๆนมนะคะ จะเหมือนแบบเราเราดื่มนมอะไรอย่างเงี้ยคนถ้าไม่เสียงดังจนเกินไปนะคะ อยากจะบอกว่าอาหารที่นี่รสชาติดีมากๆ แม้แต่ขนมปังอะไปกินไปกินร้านอาหารที่ไหนไม่เคยแบบ ไม่เคยอร่อยแบบนี้เลย อันนี้ก็คืออร่อยตั้งแต่ขนมปังยันค็อกเทลนะคะ ตอนนี้เสิร์ฟมาสองอย่างแล้วเนาะเดี๋ยวจะพาดูอย่างต่อไปนะคะ ที่นายทหารเลือกให้นะคะ แต่ไม่ได้เลือกเองนะ เพราะว่าอ่านายทหารนางมาบ่อยนางก็จะรู้ว่าอ่าอันไหนรสชาติดี อันไหนรสชาติไม่ดีนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นเมนูกันต่อไปนะคะ Yeah,
We'll get Blue Point and Rosemary.
that's true. อันนี้ก็จะเป็นอ่าบาร์ที่เชฟทำให้ดูสดๆนะคะ สดมากๆ จะบอกว่าอาหารที่นี่คือ อาหารซีฟู้ดที่นี่คือสดมากๆนะคะ ค็อกเทลยกให้เป็นค็อกเทลโปรดของเราไปเลยตอนนี้
Yes, please. Enjoy. Thank you very much.
Okay, you try.
Please try.
I let you try first. Oh, see.
It like it's too hard to say. Good.
So good. Please try.
What you put? What is it?
Hot sauce. Try it.
ดูนะคะ ดูความฉ่ำๆก็มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ชิ้นสุดท้าย My husband so handsome. <laughs> อาหารก็มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นทูน่านะคะอ่าของต่ายเนาะ แล้วก็จะเสิร์ฟด้วยเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วของนายทหาร What you have?
Monkfish.
One fish ก็จะเป็นของนายทหารก็จะเป็นปลานะคะ
Sorry, dead end. Thank you.
Thank you very much. โอเค เดี๋ยวดูนายทหารชายก่อนโอ้ thank you very much. <laughs> นายทหารไม่ทานหมูนะคะ ก็เป็นอ่าหน้าที่ของต่ายนะคะ โอเค ขออนุญาตไปรับประทานอาหารก่อนค่ะ อร่อยมากค่ะ What is this sauce?
See, try.
Try
Too much?
เค็มนะคะ จะเป็น จะเป็นในส่วนซอสอันนี้นะคะ ก็จะแบบเค็มอ่ะ ก็จะเหมือน อ่า ของต่ายจะเป็นทูน่านะคะ ของนายทหารจะเป็นปลา ปลาอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ แล้วนายทหารก็จะให้เป็นหมูต่ายมาเนาะ ก็จะเป็นผูกอ่า เป็นแบบ เป็นหมูสามชั้นนะคะ แบบ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นเนื้อทูน่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมเนื้อทูน่ากันนะคะ ตอนนี้ก็แดงๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ So good. Good. อร่อยทุกอย่างเลย ก็คือทูน่าเราจะได้เป็น เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย ใหญ่มาก แต่คือเรากินคำใหญ่ไปคำแรกอะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองในส่วน
I like the baby the baby fry basket.
เยอะ เดี๋ยวเรามาลองเป็นอันนี้นะคะ นายทหารบอกว่าอร่อยมาก เป็นมันฝรั่งทอดนะคะ So good. แซ่บ แซ่บ แต่อันเนี้ยเค็ม ตอนนี้นะคะก็รับประทานมื้อเย็นเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้รอเป็นของหวานอยู่นะคะ แต่แต่ยังไม่รู้ว่าของหวานอะนายทหารออเดอร์เป็นอะไรมาให้ก็จะเป็นเซอร์ไพรส์ um you got dessert too? You have dessert for you too?
To share.
แชร์โอเค เป็นแชร์นะคะ เพราะนายทหารไม่ชอบทานของหวานอยู่แล้ว นางก็เลยจะแบบชิมของเราสักนิดนึง โอเค เดี๋ยวมารอดูของหวานพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะเป็นเมนูอะไรนะคะ ของหวานของเราก็มาแล้วนะคะ Thank you. น่ารักมากเลย
Thank you very much.
โอ้
Oh, no, I, I'm good.
ทางร้านน่ารักมากเลยนะคะ
Thank you very much.
โอเค จัดการค่ะ หลายอย่างมากเลยไม่รู้จะลองอันไหนดี <laughs> ดูเรามันหิว โอเค I will try this one. What you call this? Don't know. <laughs> So good. This good too. This like pumpkin. Don't know. อันนี้คือ like ice cream pumpkin. Yup. เดี๋ยวมาลองอันนี้กัน Like อร่อยทุกอย่าง Everything very nice. But for me, I choose this. This so good. อันนี้คือเด็ดนะคะ อร่อย เอาละ ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ หมดเกลี้ยงหมดเรียบแล้วนะคะ อร่อยมากๆก็เป็น date night ที่แบบที่แบบที่แบบ so wonderful ดีมากๆนะคะ ก็นานๆจะมีอ่าโอกาสได้มาข้างนอกสองต่อสองแบบนี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปของเราตั้งแต่ต้นจนจบเนาะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ